มาเลยมาเลย
เออละเฮยลอยชายขอกล่าวทักทายผู้ชมทั่วทิศ
เออละเฮย
ลอยชายขอกล่าวทักทายผู้ชมทั่วทิศ ขอกราบครูบาอาจารย์ให้ความคำ อ่านเขียนเป็น
ขอกราบหลวงพ่อท่านชายกับเทพทั้งหลายและสิ่งสถิต ฉันจะว่าเพลงพวงมาลัยขอจงก้าวไปอย่าได้เพี้ยนผิดพวงเจ้าเอ๋ยชอบมังผิดขออย่าได้ติดขัดเอ๋ย
พวงเจ้าเอ๋ยชอบมาผิดขออย่าได้ติดขัดเอ๋ย
เออละเฮยลอยไป ประเทศไทยเรางามหนักหนา เออละเฮย
ลอยไป ประเทศไทยเรางามหนักหนา
บรรพบุรุษสร้างบ้านแปลงเมืองชื่อเสียงลือเรื่องไปทั้งโลกา สถานที่และวัฒนธรรมผู้คนจดจำเมืองไทยทั่วลา วัดไทยเราช่างงามเลิศช่างแสนประเสริฐเราเชิดชูศาสนาพวงเจ้าเอ๋ยจำปาขอเชิญท่านมาเที่ยวเมืองไทยเอ๋ย
พวงเจ้าเอ๋ยจำปาขอเชิญท่านมาเที่ยวเมืองไทยเอ๋ย เออละเฮยลอยวน ชาวไทยมีศีลธรรม
เออละเฮยลอยวน
ชาวไทย
มีศีลธรรม
การกราบอีกทั้งการไหว้พวกเราทำได้น่าชมคงคำพูดจาภาษาไทยนั้นล้วนสิ่งสร้างสรรค์เราควรจดจำประเพณีเรามีมากมายคนไทยทั้งหลายได้มาน้อมนำพวงเจ้าเอ๋ยชอบมากรำขอเชิญมารำกันเถิดเอ๋ยพวงเจ้าเอ๋ยชอบมากรำขอเชิญมารำกันเถิดเอ๋ย
เออละเฮยลอยลมขอเชิญมาชมสิ่งดีที่ไทยแลนด์เออละเฮยลอยลมขอเชิญมาชมสิ่งดีที่ไทยแลนด์ อาหารการกินเราเป็นเลิศมาชิมกันเถิดอร่อยสุดแสน มัสมั่นส้มตำและต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานต่างมุ่งมาชิมกันทั่วแดน ประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตชาวโลกทั่วทิศมากันเนืองแน่นพวงเจ้าเอ๋ยรำแพนมาชมไท แลนด์ของเราเถิดเอ่ย พวกเจ้าเอ๋ย ลำแพนมาชมไทยแลนด์ของเราเถิดเอ่ย
เออละเหยลอยละลง ชาวไทยทั้งผองต่างภาคภูมิใจ
เออ
ละเหยลอยละลง ชาวไทยทั้งผองต่างภาคภูมิใจ ธรรมชาติสร้างความสวยสด ดูช่างงามงด ทะเลน้ำใส ที่ท่องเที่ยวของเรามากมาย อาเซียนทั้งหลายเชิญมาเร็วไว ภาคอีสาน ภาคเหนือตะวันออก พวกเราขอบอก อย่าลืมภาคใต้ พวกเจ้าเอ๋ย ดาวกระจาย ขอเชิญเที่ยวไทยให้สุขสำราญเอ่ย พวกเจ้าเอ๋ย ดาวกระจาย ขอเชิญเที่ยวไทยให้สุขสำราญเอ่ย
เออละเหยลอยเวียน อาเซียนเรามารวมใจ เออ
ละเหยลอยเวียน อาเซียนเรามารวมใจ รวมพลังและร่วมมือ
กัน ในเขตสร้างสรรค์ตะวันออกเฉียงใต้ เขตแดนเราอยู่ใกล้ชิดเหมือนญาติสนิท ลาว ไทย มาเลเซียและกัมพูชา อีกทั้งเมียนมา เวียดนาม บรูไน พวกเจ้าเอ๋ย มาลัย พวกเราพร้อมใจจับมือกันเอ่ย
พวกเจ้าเอ๋ย มาลัย พวกเราพร้อมใจจับมือกันเอ่ย